น้องจะดูอะไรครับ
ตัวปลา
เอาสรุปดูปลาใช่ไหม
แล้วตัวรถ
ดูรถรถอะไร รถอะไรครับ
ตัก
รถอะไรครับ
รถกอล์ฟ
ใช่หรือรถอะไร ดูรถอะไรเดี๋ยวพูดไม่ถูกแม่ไม่เปิดให้
แฮ่
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไม่ต้องเลย
นั่งตรงนี้แหละเดี๋ยวแม่เปิดให้ดู
เฮ้ย เฮ้ยรถอะไรอ่ะดี
เอา เอาเร็วๆดูเปล่า
อ้าว ใคร
<laughs> ดูเปล่า
ดู
เอาดูมานั่งตรงนี้ อ่ะ
น้ำก็ เอ๊ะ
ใครอ่ะ
ตังตักกิน
ที่
รถตักดิน
นี่ เออ
อย่าแกล้งน้องสิ
เออ ตักรถตัก
รถอะไรพูดให้ถูกก่อนรถอะไร รถอะไรเดี๋ยวแม่เปิดให้รถอะไรครับ
น้ำรถก็
ไทยที่ไหนแล้ว นี่อะไรเนี่ยแมคโครวะ
นี่ครู
รถตักอะไรตักอะไรอยู่
ตักทิน
ตักดินอ่ะ เอ๊ะ
ที่ไหนที่ไหน ที่ไหนก็
อืมปวีเขาใส่ส่งให้น้องคนดีดู
พี่พี่ใคร
ลูกค้า นี่เห็นไหมเห็นลุงเห็นลุงไหม เห็นคุณลุงไหมเมื่อกี้ เห็นคุณลุงไหมดูหน่อยสิ เดี๋ยวดูคุณลุงไหมเห็นคุณลุงไหม
น้ำรถตักก็
เดี๋ยวดูดิเห็นคุณลุงไหมเห็นคุณลุงไหม
ลุง
นี่เห็นไหม พอยัง
ตัวรถ
พอแล้ว
เอ๊ะ
พอแล้ว
เอ๊ะตัวรถ
เอาเอาเอาแม่ปิดนี่ก่อน อ่ะน้องกดนี้ก่อนเดี๋ยวแม่ปิดวิดีโอกัน
เรือ เจอฮะ
อ่ะ
สวัสดี
อ่ะไปดูพี่อาร์มโอ้โหพี่อาร์มมืดเลย พี่อาร์มมืดเลยไปดูพี่อาร์ม
นั่นน่ะรถกอล์ฟ
ไหนแล้วรถกอล์ฟ ไหนรถกอล์ฟ รถแม็กอะไร
รถตักเจน
รถตักดิน รถแม็กอะไร
แมคโคร
แมคโดนัลด์
แมคโครแมคโดนัลล์ไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย กระตุ้น